อ่าสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าผม วันนี้อยู่กับทีมงานเสี่ยเบนซ์ครับผม ยังอยู่กับช่อง YouTube เอส เค สารติการเช่นเคยครับผม วันนี้มารีวิวเจ้า KOMATSU สองร้อย รุ่นหกครับผม นี่ลูกชายเถ้าแก่ขับเองครับผม คันนี้เพิ่งจัดมาปีที่แล้วครับ ขุดสาครับผม นี่งานทอยใกล้ๆครับ มารับดูครับผมจะใส่กี่ตักครับผม ทีมงานนี้จัดหนักมากครับ ผ่านมาก็เลยแวะมาเล่นด้วยครับผม ก็ไม่ได้สอบถามผมว่าคันนี้จัดมาเท่าไหร่ครับผม ก็ไฟฟ้ายังครบครับผมคันนี้ อ่าก็ถือว่าทำงานดีมากครับผม คันนี้ซื้อมาจากหินกิ้งครับผม อยู่ที่อำเภอตะการครับผม โอ้ย จัดหนักมากครับผม แหม คันนี้เป็นเครื่องของ KOMATSU ครับผม ไม่ใช่เครื่องคอมมินครับผม คันนี้ก็จะเป็น ช่วงล่างเป็น roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับผม แน่เรียบร้อยผมเกมแล้วเจ้ามิตซูแคนเตอร์เสียหมอน วิ่งสองคันครับคันนี้วันนี้ นี่ ได้จอดรอครับผม โอ้ยเกือบตกทางเหมือนกันนี่ ทางหมื่นแท้ ทางหมื่น รู้ไหมครับเกือบตกทาง ห่วยคือว่ารถดำมาแล่นอีกนะ คือว่ารถดำมาแล่นอีก อ๋อ อู้ลมเหรอวะ แน่ เรียบร้อยครับ ไปไปไปหาดันดาครับผม อุตสะทอยดินครับผม งานใหญ่ครับงานใหญ่ เรียบร้อยผมไปครับ พาไปชมเจ้า KOMATSU รุ่นหก แม่ทีเด็ดครับคลิปนี้ แม่ เสียงตัวเดินนิ่มมากครับผม ก็ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยครับผมไม่ได้เอาขากล้องมาครับผม เรียบร้อยครับเจ้าฮีโน่ร้อยสิบเจ็ดเรา แม่ถือว่าสวยงามครับรถคันนี้ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะผม หลังจากฝนตก ไป ก็ติดโควิดด้วยครับเมื่อกี้เพิ่งกักตัวเสร็จ อันนี้เป็นใบแท็กใหญ่ครับ แม่ มาถ่ายคลิปก็เจอช็อตเด็ดเลยครับผม แม่ไม่ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยครับผมคันนี้ ถือว่าระบบ ดีมากครับผม ไฟฟ้ายังครบครับคันนี้ แม่ เหมือนข้างนั้นจะเป็นรอย เชื่อมบูมครับผม ข้างนี้ไม่มีครับผมเออแรงจัดครับผม งัดต่อเลยครับผม ไม่ได้ขุดเลยครับเฮ้ย กำลังยังดีครับผมคันนี้ แม่ แม่ คนแก่ครับครับผม แม่แรงจัดครับเจ้าฮีโน่เรา น่าจะเป็น ข้างนี้จะเป็นรอยเชื่อมครับผม ก็มีสองคันครับผมคันนี้กับ KOMATSU พี ซี ร้อย รุ่นห้าครับผมคันนั้นไม่มีคนขับครับวันนี้ คนขับไม่มาครับผม แน่ถือว่าสวยอยู่ครับคันนี้ ไม่รู้ว่าจัดมาเท่าไหร่ครับผมยังไม่ได้สอบถาม รุ่นหกแถวบ้านเราหาดูยากมากครับผมสำหรับเจ้า KOMATSU ร้อยรุ่นหกครับผม เขาว่ามีปัญหาเรื่อง ระบบไฟฟ้าครับผม แต่ว่า ผมก็เห็นคันนี้ใช้งานก็ใช้งานดีครับผม ยังไม่มีปัญหาอะไรครับผม น่าจะขุดสระประมาณหนึ่งไร่ครับผม นี่ เมื่อวานขุดสองคันมาไม่ทันครับผม มานับดูนะครับว่ารอบนี้จะใส่กี่ตักครับผม แต่ว่าทีมงานนี้ใส่เยอะมากครับ หนึ่งตักครับผม เสียงเครื่องคันนี้ของเขานิ่มมากครับ สองตักครับผม ตักที่สามครับ แหมคันนี้เหมือนเป็นกุ้งจีเล็กๆยังไงไม่รู้ครับผม เหมือนเร่งไม่สุดครับผม ตักที่สี่ครับผม แหม เปลี่ยนแผนครับ เมื่อกี้ใส่ประมาณหกตักครับผม ทางไม่ค่อยจะดีครับผม แหม ก็ถือว่าทำงานได้ดีครับผม สำหรับเจ้าคันนี้ แน่เสียหมอนครับผม นี่ชอบเร่งเครื่องก็เปล่า เรียบร้อยครับ เจ้าฮีโน่เรา ควันท่วมเลย แน่เรียบร้อยครับ ติดอีกแล้วครับผม แหม่ อ่ะคลิปนี้ขอจบไปกับเจ้า KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นหกครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ